ทั้งหมด เงียบ พี่ฮะใจเย็นนะเวลาบางพีเงียบของเงียบหมดเลยนะครับ แต่เวลานี้เราเป็นกลางนะพี่นะขอบคุณนะขอบคุณพี่ ผมโดนเจ้านายตำหนิแล้วเนี่ย มาโอ้โหมาล้มตัวรับไว้ได้นะ โอ้โห แม่ ส่งผลให้ฮะสภ.บางพลี นะครับเข้าไปตีตั๋วใบแรก นะครับเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับระหว่างคู่ นะครับของ บางเสาธง นะครับและบางบ่อ โอ้โหสู้กันถึงฎีกา นะครับผลสุดท้ายดวลจุดโทษ นะครับก็บางพลีเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ นี่นะก็เป็นความสนุกสนานนะครับเป็นรถนะครับของ ก็ทำให้ บางพลีเข้าไปชิงชนะเลิศ นะครับเมืองสมุทรนะเข้าไป นะครับ ชิงชนะอันดับที่3นะครับ แล้วก็นะครับเราขอเรื่องขยะด้วยนะขยะนะครับขยะด้วย นะครับขยะด้วยนะ ขยะนะเรื่องขวดน้ำช่วยเราเก็บกันด้วยนะครับ นี่นะฮะก็ความสนุกสนานนะสำหรับฟุตบอลนะ ฮะฟุตบอล บางเสาธง และบางบ่อนะครับเหลือเวลาอีก10 นาทีนะ ครบ10 นาทีแล้วเรียกเลยนะครับผู้ตัดสินเลยนะ ลิสแบนนะ บางพีเมืองสมุทรนะขอ wristband ด้วย นะครับ ว่า โอ้โหสู้กันถึงฎีกาฮะ ต้องตัดสินอย่างจุดโทษนะท่านผู้กำกับท่านรองผู้การท่าน ผู้ตระกูลนะยศดีบอกสุดยอดสุดยอดฮะนี่ มา ยินดีฮะยินดีกับทีมผู้ชนะ นะครับ ก็ส่งผลให้บางพีเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับและ เมืองสมุทร นะครับเมืองสมุทรก็อันดับที่3นี่แน่นอนนะผู้กำกับบอกลงเองแล้ว super sub ท่านผู้กำกับไพโรจน์บอกว่าสาเหตุที่บางพีชนะ ท่านรองที่บอกให้อย่า ลงด้วยดิ แล้วก็อีกแค่10 นาทีนะสำหรับบางบ่อ กับบางเสาธงนะวอร์มได้10 นาที แม่สุประสินใช้เหงื่อเยอะวันนี้
ล้มเป็นไรล้ม เป็นอะไรล้ม มึงเป็นอะไรล้ม
นี่ฮะก็
ฮะ
เข้าไปตีตั๋วรอชิงชนะเลิศแล้ว นะครับ
บางเพ
แม่ผมว่าเป็นเพราะเมียพี่อาคมนี่แหละ มาหมดเลยเมียหลวงเมียน้อยเมียน้อย ใช่ไหมพี่เมียหลวงเมียน้อยเมียน้อยมาหมดเลย
ฮะ แมนผมก็บอกแล้วไอ้นิ่งนิ่งนิ่ง
ไม่ต้องร้องอ่ะ
ฮะ
ร้องไหม
อะไรพี่
ดีใจ
อ๋อ ไม่เดี๋ยวรอนัดจริงรอนัดจริงเดี๋ยวรอนัดจริงเดี๋ยวจะ
ไม่ทำไมต้องร้องทำไมต้องร้อง
เดี๋ยวรอนัดจริงนะเดี๋ยวจะดีใจให้ดู
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับบางพลี
เหลืออีก5 นาทีนะบางบ่อ นะครับและบางเสาธงอีก5 นาที นะครับเราจะทำการแข่งขันนะ
วันนี้ใครอ่ะผม
แล้ววันนี้
ฮะ
เมียหลวงพี่เมียหลวง
ท่านผู้กำกับโสพลบางคนโสรัตน์ผู้กำกับโอ ของบางเสาธงบอกวันนี้สั่งลูกน้องลุยเดินหน้าเต็มที่ และทางด้านของบางบ่อฮะ
ดังกว่านักฟุตบอลอีก เมียเองอ่ะ
ไปดูในไลฟ์สดได้เลยนะ